น้องขนุนขอฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ น้องขนุนเป็นสมาชิกน้องแมวตัวที่ 9 ของหมอเองค่ะ มาด้วยอาการนี้เลยสภาพไม่ไหว ไม่รู้ว่าใครมาปล่อยหรือว่าน้องหลงมานะคะ แต่มาอยู่ใต้โรงรถหมอใต้กรงแมวหมอเลยนะคะ มาด้วยอาการขาหลังลากขามาเลย ตัวเหม็นสาบเหม็นเน่าเหมือนไปตกถังขยะมานะคะ แล้วก็ผอมมากนะคะ ตอนแรกที่บ้านไม่อยากให้เลี้ยงแมวเพิ่มแล้วเพราะว่าเยอะแล้วสุดท้ายก็ใจอ่อนรับมาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ตอนนี้ผ่านมาเดือนครึ่งแล้วน้ำหนัก 2 กิโลนะคะ เราจะมาถ่ายพยาธิ อันนี้หมอเลือกใช้เป็นตัวเฟนเบนดาโซนะคะ ผสมน้ำเนี่ยนิดเดียวพอให้ละลายเป็นเนื้อครีมค่ะ ซึ่งตัวนี้ข้อดีคือมันดีมาก ดียังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นั่นก็คือพี่ขนุนนะคะ ถึงขั้นอยากจะมากินตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ แต่ว่าแค่มียาอย่างเดียวเนี่ยยังไม่น่าดึงดูดใจค่ะ แนะนำให้ผสมกับอาหารเปียกที่น้องชอบ หรือว่าวิตามินที่น้องแบบว่าชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ เอาผสมแบบนี้เลยนะคะ อาจจะท็อปปิ้งแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าท็อปปิ้งแล้วน้องยังทานยาไม่หมดนะคะ ซึ่งไม่ได้เราต้องให้น้องทานยาให้หมดนะคะ เราก็จะสามารถเอาตัววิตามินแมวเลียเนี่ยผสมกับยาที่เหลือแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขนุนจะกินยาได้จนหมดไหม ซึ่งถ้าใครมีน้องแมวกินยาเม็ดยากมากๆ โดยเฉพาะยาถ่ายพยาธินะคะ แนะนำเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ทาสแมวหลายคนเลยนะคะอ่ะดูกันว่าจะเป็นยังไง จัดการเรียบร้อยนะคะ เหมือนจะล้างชามให้แม่เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปล้างชามเลยใช่ไหมลูก โอ้โห เลียเกลี้ยงเกาเงางามหันซ้ายหันขวานี่ไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวมีคนมาแย่ง <laughs> นะคะ เลียจนแบบเกลี้ยงมากเลยนะคะ กินยาได้ไม่ยากเลยนะคะ ใครมีปัญหากินยายากลองตัวเฟนเบนดาโซนะคะ